รัตนัตยสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัยทั้งสาม เจริญธรรมเพื่อนสหธมิกเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันหนึ่งวันนี้คือชีวิต วันที่เรามีสิทธิ์จะใช้สอย วันวานผันผ่านไม่หันคอย วันพรุ่งก็ล่องลอยเหมือนสายลม ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์ทั้งหลายต้องทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างตนเขายังนำไปเผาไฟ วันนี้จะได้นำ อัญเชิญ ชาดก ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะ จากก่อนวันพระ ฉัตทันตชาดกเกี่ยวเนื่องกับจริยาของพระผู้มีพระภาคเจ้า จริยาก็คือข้อประพฤติ ชาดกก็คือเรื่องที่เกิดมาแล้วเป็นมาแล้วในอดีต เป็นเรื่องจริง ซึ่งบันทึกเอาไว้จากพระโอษฐ์ของพระองค์สู่การจารึกศพจดจำสืบต่อ จนถ่ายทอดลงใน คัมภีร์เรียกว่า พระไตรปิฎก ฉัตทันตะก็พูดถึงช้างโยม เกี่ยวกับช้าง พระโพธิสัตว์เจ้าของเราเกิดเป็นช้างในชาตินั้น เป็นช้างที่มีสีของงานี่6สี ร่างกายสูงใหญ่120ศอกด้วยกันสูงใหญ่มากมีบริวารช้างต้อง 8,000 เชือก แล้วช้างชนิดนี้เป็นช้างที่มีฤทธิ์โยม มีฤทธิ์เหาะไปในอากาศก็ได้เดินก็ได้เหาะก็ได้โยม โยมตัวแหวงเคยเห็นไหม ช้างเหาะได้ <laughs> ไม่มี เห็นแต่ช้างนะอยู่ที่ขวดนั่นนะ อาตมาก็เคยเห็นอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะโยมนะ ในวัดเขาห้ามเอาเข้ามาใช่ไหมโยม เอาเข้ามาให้อยู่นอกวัด อันนี้กฎหมายก็ห้ามนะกลัวญาติโยมจะมัวเมากัน ทีนี้ ช้างเนี่ย เมื่อเจริญวัยแล้ว สูงได้โอ้นะ88ศอกโยม โอ้แต่ยาวนี่120ศอกนะ ในบาลีเนี่ยสูง เขาคงจะรวมศัพท์เข้าด้วยกัน พระโพธิสัตว์เจ้าของเราในครั้งนั้นเนี่ย เป็นพญาช้างแต่เรื่องราวก่อนที่จะ กล่าวถึงพระองค์ว่าสร้างบารมีในฐานะ ให้ทานในชาตินี้นะโยมให้ทานก็ให้ งาทั้งสองด้วย ท่านก็บอกถึงขนาด ความใหญ่ นะของกายเนี่ยบอกว่าสูง88ศอกยาว120ศอกประกอบไปด้วยงาคล้ายกับพวงเงินนะ อ๋อไม่ใช่งางวงนะโยมนะ แว่นตาก็จะค่อยชัดแล้วงานนี้ไอมันขึ้นไปในข้างใน ไอ้น้ำเนี่ยเวลามองยากนะโยมนะไอ้น้ำขึ้น เข้าไปในแว่นตาใส่แมสนี่เป็นอย่างนี้นะเวลาพูดมันจะขึ้นมา มันก็มาปิดบัง ประกอบด้วยงวงนะคล้ายกับพวงเงิน ยาวได้58ศอกโอ้งวงยาว ส่วนงาทั้งสองนี่วัดรอบได้15ศอก ใหญ่นะ เอารอบวงนะโยมนะ15ศอกใหญ่ขนาดไหนน่าจะใหญ่มากเลยนะโยมนะ แล้วก็ยาว30ศอกโยมโอ้ยไงใหญ่กว่างางช้างแมมมอสนี่มั้งนะจะใหญ่กว่านะ30ศอกนี่กี่เมตร15เมตร ใช่ไหมถ้าเอาช่างไม้ปัจจุบันนี่นะถ้าเอาช่างไม้ปัจจุบันนี่วัดเนี่ยศอกหนึ่ง50เซนไง ยาว15เมตรจมนดยาวไหมงา ใหญ่มากเลยนะ ประกอบด้วยรัศมี6ประการ มีสี6รัศมี6ในเขียวเหลืองแดงขาวหงสบาทแล้วก็ประภัสระ ซ่านออกมา พระโพธิสัตว์นั้นเป็นหัวหน้าช้าง เป็นพญาช้าง ช้างอีก 8,000 เชือกนี่ก็บูชา พระโพธิสัตว์ด้วยพระเป็นหัวหน้าแล้วก็บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า500องค์คือเป็นอุปถากนะ ช้างโขลงนี้เนี่ยมีพุทธเจ้าตอนนั้นโพธิสัตว์เจ้าเนี่ยเป็นหัวหน้า อุปถากพระปัจเจกอีก500โยม พระปัจเจกคือพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่ง จะเกิดอุบัติขึ้นมาในช่วงที่พุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธะไม่อุบัติ แล้วก็ไม่มีสาวกจะมีพระพุทธเจ้าด้วยกันมีจำนวนมากกว่าหนึ่งได้มีถึง500แต่ละองค์แต่ละท่านเนี่ยบรรลุเองโยมไม่ต้องฟังธรรมะจากใคร ไม่ต้องมาฟังเทศอย่างนี้ในชาตินั้นนะ สามารถปรารภกรรมฐานอันใดอันหนึ่งเห็นดอกบัวก็บรรลุได้เห็นใบไม้หล่นก็บรรลุได้ ใส่ใจกรรมฐานนุ่งอย่างนี้ห่มอย่างนี้ก็บรรลุได้อันนี้พระปัจเจกนะ พระปัจเจกกับพุทธเจ้าที่เราเรียกสั้นๆว่าพระปัจเจกกับปัจเจก ให้จำไว้เลยว่าพุทธเจ้ามีสองประเภทนะ สัมมาสัมพุทธะที่เราได้กราบไหว้นี้เป็นรัตนะหนึ่ง สองพระปัจเจกซึ่งเราจะไม่ได้เจอในช่วงนี้จะเจอนู่นถ้าเรายังเกิดเจอเนี่ย ก็เจอกับท่านในช่วงที่พุทธเจ้าไม่อุบัติ และอยู่ที่เทือกเขาคันธมาศอยู่เนื้อนันทมูลกะจะมาบิณฑบาตแล้วก็ กลับไปสู่เงื้อมที่นั่น มีมากมากกว่าหนึ่งแต่พุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธะเนี่ย มีหนึ่งเดียวโยมไม่มีสอง หนึ่งเดียวเท่านั้น จนกว่าจะหมดศาสนานะ เพราะสร้างบารมีมา ในส่วนนี้บอกว่าพระองค์เนี่ย ดูแลพระปัจเจกพุทธเจ้าอัครมเหสีของพระโพธิสัตว์นั้นก็มีชื่อว่าจุลสุภัทธามหาสุภัทธามีสองตัวด้วยกันนะช้างไว้เป็นสององค์เนาะ สองตัวมีช้างมเหสีด้วยโยม จุลสุภัทธา กับมหาสุภัทธา จุลแปลว่าน้อยมหาแปลว่าใหญ่สุภัทธาน้อยสุภัทธาใหญ่ มีสองคนนะแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นหลวงเป็นน้อยกันแน่นะอันนี้นะน่าจะคู่กันแหละ มีช้าง 8,000 เชือกเป็นบริวาร อยู่ในกาญจนคูหาถ้ำทองโยม อันหนึ่งสระฉัททันนั้นทั้งส่วนยาวส่วนกว้างประมาณ52โยชน์อยู่ที่สระนิยมบริเวณที่ช้างพระโพธิสัตว์อยู่ก็ชื่อว่า มีสระอยู่สระนั้นก็ชื่อว่าฉัททันตะสะ คงจะได้ชื่อคอยตามช้างเคยได้ยินไหมสระฉัททันโยมคุ้นๆไหม โยมนั้นบอก นั่งไข้ควรก่อนฟังธรรมมา 2-3 ปีแล้ว หันได้บอกโยมทองก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งมองมานะเดี๋ยวอาจารย์จะสงสัยว่างั้น เดี๋ยวอาจารย์จะถามต่อ ปกติก็จะคู่กันไปทางนี้นะอันนี้ย้ายแล้วโยมส้มมาเป็นคณะปุรกะทางด้านนี้แทน โยมอึ่งโยม โยมแกะมาด้านนี้เอ๊ะวันนี้มาไม่ครบทางด้านนี้นะ ซีรีส์กับซีรีส์กับโยมอะไรนะ โยมแก้วนะสงสัยมีธุระไม่ได้มานะวันนี้ โยมแมวอีกตรงนี้ด้านนี้ต้องมีโยมแมวนะ ด้านนี้ก็มีโยมวี นะ ข้างหน้าโยมหนวดนะแต่โยมหนวดให้ภรรยามานั่งแทน <laughs> อยู่ข้างหลัง นะไปต่อกันแล้วกันทักทายแล้วให้รู้ว่าใครมาบ้างนะ ทีนี้ ในสระฉัททันเนี่ย สระฉัททันเนี่ยส่วนกว้าง52โยชน์ตรงกลางเนี่ย ประมาณ12โยชน์โยม ลึกลงไปนะลึก12โยชน์ไม่มีสาหร่ายไม่มีจอกแหนเลยนะ อ่านว่าอะไรเนี่ย สระเอหอหีบนอนหนูโยมอ่านว่าอะไร อย่าไปอ่านว่าแหนนะอ่านว่าแหนเหมือนกันนะ เหมือนกันนะแสดงไปอ่านว่าแสดงไม่ได้นะโยมนะ เมื่อก่อนนี้อ่านไม่ถูกไง อาตมาภาพจากแสดงนั่นนะไม่ใช่นะต้องแสดงใช่ไหม <laughs> สระเอสอเสือดอเด็กงองู อันนี้ก็อ่านว่าแหนเหมือนกันจอกแหนห้ามอ่านว่าแหน หรือเปลือกตมไม่มีโยมเฉพาะน้ำตรงขังตัวนั้นนะมีความใสเหมือนแก้วมณีนะถัดจากนั้นไปก็มีกอจงกลนีเป็นบัวชนิดหนึ่งนะแผ่รอบปกคลุม กว้างเป็น1โยชน์เลยนะ เป็นบัว จงกลนี เป็นกอ ต่อจากนั้นไปก็มีอุบลสีเขียวล้อมอยู่ประมาณอีก1โยชน์ต่อจากนั้นไปก็มี ความกว้าง จากนั้น1โยชน์มีกอบัวแดงบัวขาว ปทุมแดงปทุมขาวดอกโกมุตก็เป็นประเภทบัวตระกูลไม้ที่อยู่ในน้ำเป็นดอกปทุมชาติต่างๆโดยรอบ ในระหว่างกอบัว7แห่งก็มีกอบัวทุกชนิดเป็นต้นว่าจงกลนีสลับกันไปแวดล้อมไปอย่างนี้ เป็นปริมณฑลกว้างอีก1โยชน์เหมือนกันโอ้สระนี้น่าจะงดงามนะโยมนะ งดงามมากความกว้างได้52โยชน์เนี่ยแต่ละโยชน์แต่ละโยชน์ก็กินเป็นสีดอกบัว มีดอกบัวเบ่งบานอย่างนี้ บริเวณมณฑลกว้าง1 โยชน์เหมือนกันถัดออกไปก็จะมีน้ำลึกแค่สะเอวบ้างนะสะเอวช้างนะไม่ใช่สะเอวเรานะโยมสะเอวช้างดูก็นันช้างสูงเท่าไหร่ หลายศอก มีป่าข้าวสาลีแดงขึ้นแผ่ปกคลุมไปเป็นโยชน์เลยนะในบริเวณสระนี่ข้าวสาลีเกิดเองตามธรรมชาติถัดออกไปก็จะถึง ชายน้ำก็กว้างไปอีก1 โยชน์เหมือนกันมีกอตะไคร่น้ำรู้จักกอตะไคร่น้ำไหมโยมตะไคร่น้ำ ไม่ใช่ตะไคร่น้ำนะ ตะไคร่น้ำเป็นกอขึ้นมาเป็นใบๆเหมือนตะไคร้แต่มันอยู่ในน้ำ เป็นสัตว์เป็นพืชไม่ใช่เป็นสัตว์เป็นพืช ที่เป็นกอเขาเรียกตะไคร่น้ำที่ในเรื่องของ พระภิกษุที่ท่าน เด็ดใบตะไคร่น้ำแล้วไปเกิดเป็นพญานาคชื่อว่าเอลกปัตตะนั่นนะอันนี้อันเดียวกัน กอตะไคร่น้ำ เกลื่อนกาทั่วไปด้วยดอกบัว สีเหลืองสีแดงสีขาวมีกลิ่นหอมฟุ้งกระจรไปป่าไม้ก็มี10 ชนิดด้วยกันนะ มีเนื้อที่บริบูรณ์เท่ากัน มีหลากหลายผลไม้จะมีแตงโมฟักทองน้ำเต้าฟักแฟง มีป่าอ้อยโอ้มีทุกอย่างเลยโยมแตงโมป่าก็มีนั่นนะขึ้นเองโยมฟักทอง น้ำเต้าฟักแฟง ขนาดเท่าต้นหมากเลยนะโอ้ต้นอ้อยนี่ลำต้นอ้อยเท่าต้นหมากนะโยมเคยเห็นไหมล่ะ ต้นหมากต้นใหญ่นะ แต่ต้นอ้อยลำเท่าต้นหมากนะ มันสมบูรณ์มากนะในป่านี้เนี่ยเท่าต้นหมากเลย ต่อจากนั้นก็มีต้นกล้วยผลโตเท่างาช้างโอ้โหนะถ้ามาวัดเรานิยมฉันไม่หมดหรอกพระ เท่างาช้างเลยนะ ต่อจากนั้นไปก็มีไม้รัง ป่าขนุนหนัง ผลโตเท่าตุ่ม ขนุนนี่ลูกเท่าตุ่มเลยนะเท่าโอ่ง ถัดจากนั้นไปก็มีขนุนสำมะลอผลอร่อยถัดออกไปก็มีมะขวิดโยมมะขวิดรู้จักไหมโยม โยมรู้จักเหรอ อ๋อมันเป็นยังไง มันก็เป็นลูกแต่งั้นละต้นผลไม้น่ะ ข้างในมันก็กินได้แต่งั้นละผลไม้น่ะมันต่างอะไรกับพวกขนุนมันพวกผลไม้ อ๋อต่างกันเปลือกมันแข็งเขาเรียกมะขวิด มันจะเป็น กลมๆนะโยมนะอ้าวกลมๆเองอาจารย์ก็พูดกลมๆมัน แข็งเปลือกแข็งคล้ายๆมะตูมอ่ะ แต่ว่ามันสีมันด้าน มะตูมมันจะเลื่อมใช่ไหมผลมันเลื่อมแล้วกลมๆลีๆยาวๆมะขวิดลูกจะเป็นแบนกลมๆแบนๆต้น คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆกับมะขามนี่นะ มะขามเทศใช่ไหมโยม เหมือนไหม มะขวิดเนี่ย คล้ายๆไหม มีหนามไหม มีหนามด้วยมันเป็นตระกูลนี้แหละคล้ายๆกัน มะขวิดเนี่ย บางที่ก็เอาเป็นต้นตอมะนาวนะ มันน่าจะเป็นตระกูลเดียวกันกับพวกมะนาว มีหนามนะต้นตอไม่ตายง่ายนะโยม ก็ทำแบบนี้ด้วย มะขวิด ข้างในสุกแล้วจะเป็นสีน้ำตาล นะตีโป๊ะลงมานะโยมนะตีโป๊ะมันแตกแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งเลยนะเอาน้ำตาลโรยน้ำตาลแสดงโรยเป็นเด็ก เขาจะให้ช้อนคนละเล่มตักนะ ข้างในก็จะกึบกับกึบกับกึบกับใช่ไหมมีเม็ดเล็กๆข้างใน แซ่บไหมโยม อร่อยนะต้องตอบว่าอร่อยตอบแซ่บเพราะคนอีสานนะ นี่ก็แสดงว่าบริบูรณ์มากถ้าอยากจะรู้เรื่องราวก็บอกว่าไปดูในอรรถกถาสังยุตตนิกายพรรณนาไว้มากมายเลยนะสมบูรณ์อันนี้ก็คือว่าที่สะฉัททันโยมใครอยากไปเจอก็ต้อง มีฤทธิ์แหละนะเพราะอยู่หิมพานต์โน่นโยมนะ หิมพานต์ สะฉัททันนี่อย่างนี้สะ ใหญ่ๆท่านก็พรรณนาไว้เยอะทีเดียวหลากหลายหลายประการด้วยกันต้นไม้แต่ละต้นแต่ว่าวันนี้ไม่จบเลยโยม นะเพราะว่าแค่นี้มันก็กินเวลาไปพอสมควรแล้ว อันนั้นว่า พรุ่งนี้จะนำมากล่าวต่อแต่ก็จะดูความเหมาะสมว่าจะได้แค่ไหนแต่พรรณนาพื้นที่ไปแล้วก็จะไม่ได้เรื่องราว ออกไปเยอะพรรณนาแต่ว่าการให้เห็น ว่า ท่านกล่าวเอาไว้อย่างไรนำมากล่าวในบางจุดที่พิสดารก็จะเห็นว่าได้รายละเอียดเยอะ อ่านคำเหล่านี้เห็นได้ว่าสถานที่นั้นมีอะไรบ้าง สระฉัททันก็มี52โยชน์น้องรอบสระก็มีจงกลนีปทุมแดงปทุมหลวง นะ โกกนุษต่างๆแผ่ไป1โยชน์แผ่ไปแล้วก็มีข้าวสาลีแดงเกิดเองตามธรรมชาติมีต้นกล้วยโอ้โหใหญ่ผลต้นกล้วยเท่างาช้างไงโยมใช่ไหม ใหญ่ ก็จะเห็นนี่เป็นต้นนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง อย่างไรเสียก็รู้ความอุดมสมบูรณ์ผู้มีบุญอยู่ตรงไหนน่ะตรงนั้นสมบูรณ์โยม ให้รู้ว่ามันเป็นสถานที่ที่รองรับคนมีบุญแม้ท่านจะไปเกิดเป็นช้างใช่ไหม มันก็บริบูรณ์ในที่นั้นน่ะมันก็สมบูรณ์ อ้าวนะพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันแล้วกันวันนี้พักเอาไว้ตรงนี้ก่อนให้รู้ว่า พระพุทธเจ้าเกิดเป็นช้างนะชื่อว่าฉัททันส่วนการจะสร้างบารมีของท่านจะมีประการใด ก็ติดตามตอนต่อไปพรุ่งนี้ก็แล้วกันจะนำมากล่าวต่อ นะวันนี้สมควรแก่เวลาอนุโมทนาบุญของญาติโยมทั้งหลายขนขวายบุญ กัน จริงจังนะในพรรษานี้มาต่อเนื่องเชื่อมกันตลอดทุกท่านทุกคนร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย นะมากบ้างน้อยบ้าง อยู่ด้วยความผาสุกสมัครสมานสามัคคีรักใคร่ปรองดอง เหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนพี่เหมือนน้อง ดูแลซึ่งกันและกันเกื้อกูลกันน้ำใสใจจริงเมตตาค้ำคูณ รับประกันชีวิตนี้ไว้ด้วยบุญกุศลที่เราทำ ในสังสารวัฏจะไม่ลำบากไม่ตกต่ำไม่ยากจน นะด้วยปัญญาของตนที่ทำอยู่ แล้วก็ด้วยทรัพย์ภายในไม่ว่าจะเป็นศรัทธาศีลสุตตะนิริโอตปะสุตตะจาคะปัญญาที่บำเพ็ญไปอยู่ เหล่านี้จงมาหลอมรวมเป็นตบะเป็นเดชะพลวะปัจจัยนุนนำเพิ่มส่งให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม นำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์คือพระนิพพานจงสำเร็จจงสำเร็จโดยทุกท่านทุกประการเทอญ